ฮะ
98เป็นเหตุ
เอา
เอา
เล่าบ่
ว้ายตำเล่าแล้วเนาะ
โอ้
ปัดสุดท้ายวันนึง คือบ่เห็นแอดคือบ่มีแอดข่อยมีแต่
อ่า
800 เอากับเพิ่นว่าเอาเก้ามาใส่ดิ
อ่า โอ้
มาถึงแล้ว
9 9800
98 เออ
พี่น้องผู้ใดว่าบ่เห็นว่าซั่น
นี่พี่
อ่า
นี่
อืม
มื้อนั้นมันด่วนออกประกาศใจน้อยเขียนเพิ่นออก3798 วันพุธเหรอ
อ่า อ่า อ่า
วันพุธที่ผ่านมา
มื้อนี้ ศุกร์เนาะ หาท่านว่า
หาท่านว่า
มาแล้วตามฮอดเฮียนพี่น้อง
ตำเล่ามาแล้วพี่น้องตำเล่ามา
ตามเล่า รอติดตามพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเป็นจังไดเป็นจังได
นี่ตำเล่าพี่น้อง
อ่า อืม
ปาดมาเป็นตำเล่าคุณ
อ่า อ่า
ปาดมากินน้ำกันพี่น้องกับเสี้ยนไก่สี
อืม อ่า อ่า
ปาด
โอ้ได้กินบ่เนาะพี่น้องเฮียก่อนซะเนาะ
โอ้ย เนี่ยก่อนซะเนาะพี่น้อง
เฮียก่อนซะเนาะ
พี่น้องมา
อืม
98นี่
เออ
บ้านเลขที่98อีก
อ่า รัฐบาลไทยก็กินอยู่นี่ละกินกล้วยอยู่นี่ละ
โอ้
98ก็ได้
รัฐบาลไทยที่นี่ที่เดียว
เฮ้อ โอ้โท รัฐบาลไทย
ติดตามเสี้ยนไก่สี
ว้ายกดรอได้ติ
ว้าย
โอ้
นี่
เอาผู้ใดเห็นว่าหันพี่น้องนี่โค้ง
ในไลฟ์สด
โค้งจุดท้าย
ช่วง5 โมง ช่วง5 โมง
เลขตัวเดียว
เออ
502
นี่
ออก52พี่น้อง
เนียน
ออกบนพร้อมดิ
ออกบุญ
งวดก้อนน่ะเพิ่นให้
4 4 5 6 4 6อะไร6 4 5
564ก็ออกบนออก
เออแต่ว่าขึ้นบนเนาะ
154 145นะ ขึ้นบน เพิ่นให้มา
ชุด นี้เอิ้นว่าชุดหยังมหาเฮง
เอาเลขรับสารคามดิ เอาผู้ใดรอพี่น้องงวดนี่เนาะ16ธันวานี่
แม่น
รอติดตามแต่ว่ามื้อนี้
รอติดตาม ตามเล่าซะก่อนสิแก
ตามเล่าซะก่อน
นี่สิว่าป้าดคุณน่ะคุณ
ได้ บักฮุงไม้เพิ่นสู่กินพี่น้อง มีแต่มากินน้ำเพิ่นได้ซื้อมาให้
โอ้มิ แมนแมนแมนมิตรมากินน้ำเหล้า
อืม
นี่มิตรมากินน้ำเสี้ยน
อ่า
เห็นไหมมากินของน้ำไข่มื่อนี่
เออเออ
มาแกะมาแกะเออ
เออ
ตำเหล้าพี่น้องตำเหล้า
ตามเล่า
วันนี้จะมีปล่อยสะก้อนกินเลยพี่น้อง
อืมปล่อยก่อนกิน
ว่าบรรยากาศเออปล่อยก้อนกินมันตั้งไว้เลยมาให้เอาปากกามาเดี๋ยวมันได้ไม่แกะนี่
อืม อืม
แกะรถนี่ มื้อเช้านี่เพิ่นให้มาแล้วล่ะ
อืม
กินข้าวน้ำกันพี่น้องพุ่นน่ะสองกวางทุกเทียพี่แต่มากินน้ำเสี้ยนเพิ่น มื้อนี้98แตกว่าซั่นว่า พุ่นเข้าเต็มกวางหมอกก็ โอ้มีหอดเอียงนี่มกเลยตินี่ เปิด หมกไก่บ่นี่ไส้หยวกบ่นี่โอ้ ปาด นี่พี่น้องแม่บ้านแม่บ้าน บ่อึดมานี่ว่าซั่นเด้ บ่อึดมานี่ ขึ้นมากินน้ำพร้อมกันเด้อ เด็กน้อยกินบ่ล่ะตักไปให้เพิ่นเป็นหยังเจ้ามาสวดลงหยังก่อนนี่คักแท้เอาใส่ถ้วยๆไปให้ห้ำเหลียนำเด้
อืม
ไม่ใช่จาน
นั่นล่ะจักท่านนี่
อ๋อ
ไก่พุ่นน่ะแบ่งไปให้เด็กน้อยเฮาอยู่พี่
อ่า มาตำลาว
เจ้าแบ่ง
ตำลาวเสี้ยนไก่สี
ตำเหล้าความบ่เหล้าไปนำความพี่น้องไล่แม่มันทา
เป็นจังได
กินไหม
อ่า
เอาเหล้าให้มาใส่เสียมาจากบาท
อ่า
เอาเหล้าซะก่อนบัดนี้ค่อยสิ
อ่า
ค่อยต่อ
แล้วกินไปขายของฟ้ามาเด้อว่าท่านหนีก่อน
สิไปขายของเลยพี่น้องสิไปขายผักอุดหนุนเด้อพี่น้องทีมงานมาให้มีแตงมีอีหยังพุ่นน่ะ
เออ อืม พี่พูด
อุดหนุนได้อุดหนุนได้
สิไป
ผู้ใดเห็นก็เอิ้นเอาพี่น้อง
กำลังจะว่าสิไปขายของกันพี่น้อง
กำลังสิไปขายของแล้วผู้ใดรออยู่
บัก
เตรียมตาโบก
บักแตง บักทั่ว บักคุ้งพี่น้องพวก
บักกูนี่
โอ้มีหยังบุญนี่
ยังล่ะ
จังว่าอันนี้นุ่มๆนี่
นี่อะไรนุ่มๆไหม
บักแตงบักทั่วพี่น้องบักคุ้ง โอ้ เอาเป็นจังไดรอติดตาม
ตามลาวเป็นวันศุกร์เหรอ
นะ วันศุกร์นี้พี่น้อง
ศุกร์ที่
ศุกร์ที่ห้า
มื้อนี้ตัวนี้ไหมเอามื้อนี้ตัวนี้ไหม
มื้อนี้ละ
ที่หาดนะ
ศุกร์ที่ห้ามื้อนี้มื้อแรกนี่ล่ะพี่น้อง
ไปก็หลงมือแล้วดิวันนี้ค่อย
ไปเที่ยวทุ่งแรง
ตามแนวทางหลายเขาก็เลยหลงพี่น้องเอ้ย เอาศุกร์ที่ห้า
อ่า
แตกตึมคือ68บ่
อืม8 9 8
ไกลๆเลยเขานำ เด็กๆ
อืม
หำแหล่หำ
แรงไปเที่ยวอยู่แรงเที่ยวทุ่งแรง
โอ้
ฮะ
หำแหล่ไปเที่ยวงานทุ่ง
ขอโทษจะไปเที่ยวงานทุ่ง
โอ้ ไปเที่ยวงานทุ่งว่าสันพี่น้อง
ไปเปิดงานทุ่งบ่
เปิดงาน
โทษ
10 กว่าปีว่าไอ้เหี้ย
เอา10 กว่าปีแล้วบ่ไปเที่ยว
แรกที่ไปน้อง
เมื่อแรกคือจังไดบาดนี่
น้องสาว
12 ปีว่าไอ้เหี้ยเนาะ
เมื่อแรกคือว่าจะเอาเงินเล่านี่ที่ไปเที่ยว เล่า
จะได้กลับมาวะเนาะ
พอดีเงินเลขคือเลขเล่าพอดีตัวซะเด้
โอ้
เที่ยวงานทุ่งว่าซั่นพี่น้องมื้อแรง
16 ปีขึ้นหลังเหรอ
อ่า
10
อัน
อ่า
ไม่ทราบปีหรอมั้ง
บ่เคยได้ทันได้พ่อ
ที่ว่า 22 ปีเนาะ ก็ไปแบกออกไปนอกบ้านเอาบ้านนอกบ้าน9 ปีของแม่บ้านเห็นไหม
นี่น้ำจิ้มยังไงเขาใส่มาเอาไป
อ่า เอาไปเที่ยวไปเที่ยวเขาเจ้าจัดงานให้ไปเที่ยวไปชมมหรสพต่างๆเพียบ
หลายตัว หลายเนาะมาให้
ไปเยี่ยมชมบรรยากาศทุ่งศรีเมือง
อะไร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 พ่อเนาะ
ของกิน
อ่า
อะไรอะไร
ของกินกันหลายเตรียมจกเงินอีกแล้ว
ของกินกันหลาย
อะไรอะไรอะไร
เออ เอาเป็นจังได
เออ
เป็นจังได
จะคู่เลยเล่าสักวันเลย
เล่าหมุนแรงนี่เป็นจังได โอ้98แตกตึบเลย
เออ
ขาดขนาดพี่น้องขาดปานขี่สะดวกเพิ่นว่า
ไป เออ
โอ
อย่างคือว่าฉัน
้ ขาดคักเด้
แล้ว ที่อันที่สอง
ฮะ
อ่ะ
ที่สอง
อืม
42เหรอ 42พี่น้อง42
อ
42ยังอีกื
ม เล่าสิ
เออหนึ่งเออหนึ่งหนึ่งสอง
42 12อ้าว
หาที่
ฮะ
54
ฮะ
หาที่ 56 06
สามตัวเหรอ
อืม
สามตัว
อืม
เอาเล่ามือแรงพี่น้องเล่ามือแรง ลาววันศุกร์ที่ 5
มีโอกาสแตกสามอยู่ดิพี่น้องคันจับดีๆเสี้ยนนั่น
นี่เวลาเห็น
แปดทั้งหลังก็โดน
236
โอ
2 3 6
้ เอา98แตกอีกงวดก้อนผู้กระสิวเสียดสามตัวแตก
แรงเลย10แรง12แรง
เฮ้
12แรง
เห็นว่าอัด12บ่
เนี่ยแรง2เนี่ย
สุดไปเที่ยวงานทุ่มเจ้าจะไปมื้อแรกนี่
ไอ้ หาห้องแรกห้องแรกเหรอ
โอ
โอ้ สิ้ไปเป็นเด็กในเมืองว่าสันเถอะ
เอา
เอา
พาไปเด้
ชุด มือแรงพี่น้อง ผู้ใดบ่เห็นมือแรงตอนเย็นเล่าไก่สี12ที่ตัวฟัน
น้องน้อง 1,012
ตัวฟัน1 2
1236 ซื้อ
1236
เนี่ยสามโอ้สามตัว
บนเนาะ
โอ
โอ้บน้ มีบนมีล่างพี่น้องมึงเอาพิจารณาเอา
สามตัวดิ
นั่นก็ได้เนี่ยสอง
โอ้เอา1 2มาใส่คือไปไว้ไง
อันสี่ตัว
สามตัวนี่2 3 6
อันสี่ตัวไหม1236ไหม
1 2 3
อืม
6
นั่นแหละ
เอาหลายคู่ดอกพี่น้อง
ต
ยอดไว้
หาตัวหาตัวนึง
ัว
สุดไปเมางานทุ่งว่าสันเด้อเพิ่นสิไปงานทุ่งว่าสันเด้อ้เพิ่นสิไปฟังลำ
โอ อืม
วงดนตรี
อ่า
สิไปย่างหลงกันบาดนี่สิได้ปืระกาศหา
อ ม โอ้
ได้มันขึ้นได้ไปหรอ
สิไปจับสลาก ซอยกาซาด
12 ที่ตัวเน้นตัวฟัน
12น่ะ
โอ้12เลย คักแล้วมันบ่
กักตัว
พี่น้องเอ้ย เตรียมกระสอบใส่รถว่าซั่น
อัน สุดรวยด่วนนี่1 2 3 6บอกผู้ใดงบหน่อยบ่
อืม
12 12ล่างเนาะ
โอ้ 1 2ล่าง3
12 ล่าง
6อาจจะเป็นบน
บน
จักบนจักล่างพี่น้อง
อ
อาจืจะ
ม
มันไม่ธรรมดามันขึ้นเหมือนสองกับหามเป็นล่างเนี่ย
นี่
อัน
ได้เวลาแล้วเหรอให้เซียนยกเอาของเซียนยกให้หน่อยใกล้จะเป็นเวลา
เอา
มอที่นี้มัน
แล้ว
วิ่งจะ
เป็นล่างธรรมดาเป็นล่างตัวนี้เป็นล่างธรรมดามันเป็นล่าง
เอาบัวขึ้น เอา
ตัวนี้บนสองตัว
เอาง่ายๆ4 2 1 2 5 4
เป็นล่าง
โอ้
ตัวนี้บน
ชุดบอลนี่2 3 6 5 0 6 อยากได้สี่โตกะ1
นั่นแหละ
2 3 6ยังสิบอก
เออทำเนี่ย
หรือว่า1 5 0 6ยังสิบอกว่าแม่น
บอเอา 1236เลย
โอ้1 2 3 6โปอัดหนัก
อืม
เอาคักว่าพี่น้องบ้าน มาเด้อ
เอา เงาพี่น้อง
เงา
ลาวไกลสี
กินเขากันด้วย
เย็นนี้ครับผมเนาะเอา
ไม่มีแห้งนี่เดียว
เฮงๆปังๆทุกท่านครับ
ยังมีหอดข้าวโพดบ้านเนี่ย